สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้พี่ก็มาเฉลยข้อสอบจริงของการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนรัฐบาลกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชุดที่ 4 วิธีการทำโจทย์หรือคำสั่งของการทำโจทย์ทุกข้อในชุดนี้นะคะ ให้น้องเลือกข้อที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวจากทั้งหมด 4 ข้อ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยนะ ข้อที่ 1 ข้อใดใช้ไม้ยมกได้ถูกต้อง ข้อ 1 คุณพ่อไปที่ที่ทำงาน ข้อ 2 ฉันไปเที่ยวสวนกับเพื่อนๆ ข้อ 3 ท่านทรงได้รับรางวัลแม็กไซไซ ข้อ 4 เขาซื้อดินสอ2แท่ง แท่งละ 5 บาท อ่ะ เขาถามถูกไหมว่า ข้อไหนใช้ไม้ยมกถูกต้อง ไม้ยมกก็คือเครื่องหมายนี้นะ มีทุกข้อเลยถูกไหม ทีนี้ คำว่าไม้ยมกเนี่ย มันมีหลักในการเขียนถูกไหมว่า มันจะใช้ได้อย่างนี้ ใช้ไม่ได้ก็ต่อเมื่ออย่างนั้นอย่างนี้ ทีนี้ พี่ถามก่อนว่าไม้ยมกมีไว้ทำไม ไม้ยมกนะ ไม้ยมกอย่างนี้ถูกไหม ถามว่ามันมีไว้ทำไมก็คือ มันจะเอาไว้ต่อหลังคำวลี หรือว่ากลุ่มคำอะไรก็แล้วแต่ เพื่อต้องการให้อ่านซ้ำ เพื่อต้องการให้อ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ถามว่ามันจะอ่านซ้ำได้เมื่อไหร่ มันจะใช้ไม้ยมกเพื่ออ่านซ้ำได้เมื่อคำสองคำนั้นขอโทษทีค่ะคำสองคำนั้นน่ะ จะต้องเป็นคำคำเดียวกันและมีหน้าที่อย่างเดียวกันอย่างเช่น ถ้าสมมุติคำนี้เป็นคำนาม คำซ้ำตรงนี้ก็ต้องเป็นคำนามเหมือนกัน ห้าม ถ้าตรงนี้เป็นคำนามปุ๊บ ถ้าจะไม้ยมกเพื่อตรงนี้ให้เป็นคำบุพบท ไม่ได้เด็ดขาดเลยถูกปะบุพบท เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นคำซ้ำเราใช้ไม้ยมกได้เนี่ยคำข้างหน้ากับคำข้างหลังจะต้องเป็นคำที่มีความหมายเดียวกันและมีลักษณะที่เป็นทำหน้าที่เหมือนกันถูกปะ เพราะฉะนั้น และอีกอย่างหนึ่งพี่ลืมบอกว่าไม้ยมกห้ามใช้กับอะไรบ้างนอกจากนี้ก็คือ 1 ห้ามใช้กับชื่อที่เขากำหนดขึ้นมา อย่างเช่นเป็นสมมุติเป็นชื่อรางวัลที่เหมือนอ่านได้เหมือนกัน ก็ห้ามใช้ไม้ยมกหรือห้ามใช้ไม้ยมกในบทกลอน หรือบทร้อยแกะร้อยกรองห้ามใช้ทั้งหมด ทีนี้เมื่อน้องรู้แล้วว่า ไม้ยมกเนี่ยใช้ได้กับอะไรบ้างและใช้ไม่ได้กับอะไรบ้าง ก็เริ่มดูที่ข้อ1เลยนะ ข้อ1บอกว่า คุณพ่อไปที่ ที่ทำงาน สองคำนี้มันใช้ไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไร แม้ว่ามันจะอ่านว่าที่เหมือนกันแต่น้องนึกดูนะว่าคุณพ่อไปที่ มันเหมือนว่าคุณพ่อไปที่ไหน ซึ่งคำนี้เป็นคำบอกว่าไปที่ไหน แต่คำว่าที่ตรงนี้มันมาจากคำว่าที่ทำงาน ที่ทำงานตรงนี้เป็นคำนามถูกป่ะหมายถึงสถานที่ แต่ที่ตรงนี้เป็นคำบอกประวัติเป็นคำเชื่อมว่าคุณพ่อจะไปที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคำข้างหน้ากับคำข้างหลังก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ผิด มาดูข้อ2ฉันไปเที่ยวสวนกับเพื่อนๆคำหน้าก็คือเพื่อนที่เป็นคำนามถูกป่ะส่วนคำหลังก็เป็นเพื่อนที่เป็นคำนามเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี้ยใช้ได้ถูกต้องเลยเพราะว่ามันเป็นเพื่อนเพื่อนเหมือนกันหมายความว่าไปกับเพื่อนหลายคนนะอะไรประมาณเนี้ยเป็นเหมือนกันเน้นย้ำอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความหมายเฉยๆอันเนี้ยถูกต้องเป็นการใช้ไม้ยมกที่ถูกต้อง ทีนี้ยังไม่ตอบมาดูข้อ3กับข้อ4ซิว่าผิดตรงไหน ข้อ3บอกว่าท่านทรงได้รับพระราชทานรางวัลแม็กไซไซ แม็กไซไซมันเป็นชื่อรางวัลถูกปะซึ่งแม็กไซไซมันมาจากชื่อคนเพราะฉะนั้นแม็กไซไซถามว่าใช้ไม้ยมกได้ไหมไม่ได้ถูกปะฉะนี้ก็ผิด ส่วนข้อ4เขาซื้อดินสอมา2แท่งแท่งละ5บาท ไอ้2แท่งเนี่ยถ้าน้องนึกภาพนะซื้อดินสอมา2แท่งจบแท่งอันนี้คือเป็นลักษณะนามถูกไหมคะ แต่ว่าแท่งอันที่2เนี่ยมันเป็นการบอกว่าเฮ้ยแท่งนึงอะราคา5บาทซึ่งมันไม่ใช่ลักษณะนามถูกไหมมันเป็นคำนามเพื่อใช้แทนคำเนี้ย หรือเป็นคำสรรพนามประมาณนี้เพื่อใช้แทนคำว่าดินสอเพราะฉะนั้นถ้าน้องดูข้อ1ข้อ2ไอ้ข้อ1ข้อ3ข้อ4เนี่ยมันเป็นการใช้ไม้ยมกที่ผิดทั้งนั้นเลยจริงปะ ข้อ1ใช้เพราะว่าคนละหน้าที่การผิดข้อ3ใช้เพราะว่าใช้ผิดเพราะว่ามันเป็นชื่อรางวัลห้ามใช้ไม้ยมกเพราะเป็นชื่อเฉพาะต้องเขียนเต็มๆส่วนข้อ4ผิดเพราะว่ามันทำหน้าที่คนละอย่างกันคล้ายๆกับข้อ1เพราะฉะนั้นข้อที่ใช้ไม้ยมกได้ถูกต้องมีเพียงข้อเดียวคือข้อ2เพราะว่าคำว่าเพื่อนข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยเป็นคำนามเหมือนกันใช้เพื่อนเพื่อนเพื่อเป็นการเน้นหรือการเพิ่มความหมายฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะคะ